ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ธันวาคมพ.ศ. 2565 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมานำเสนอ สูตรของอาจารย์หลักหน่วยนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้ตามนะคะ ซึ่งหลังจากไม่ได้ตามตัวเลขก็เข้านะคะเป็นสูตร มาใหม่นะคะจากอาจารย์หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าสูตรนี้เดินดีเข้าตลอดปีนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้น งวดนี้กันนะคะว่าจะแม่นอย่างที่อาจารย์ว่าหรือไม่นะคะท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะใช่อาจารย์หลักหน่วยนะคะอาจารย์เลขมีที่มานะคะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้ตามเนาะอาจารย์เนาะ
น่าจะได้เพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ ที่ผมทำมา งวดแรกก็เข้า05ตรงๆทีนี้ต้องกลับงวดที่ผ่านมา
อ๋องวดที่ผ่านมาเข้า05ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ
เป็นสูตรเลขละ12หางเข้าบนล่างแต่งวดที่ผ่านมาเข้าแต่บนครับล่างไม่เข้า
ค่ะแต่ว่าไม่ได้นำเสนอเนาะอาจารย์เนาะงวดที่ผ่านมา
ครับโอกาสแต่งวดนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สูตรนี้มันจะเข้าทั้งปีครับผม
อ๋อสูตรนี้เดินดีเข้าทั้งปีนะคะ
ครับคำนวณย้อนหลังไปแล้วประมาณ20งวดเข้าที่20งวด
ค่ะก็
เป็นสูตร ที่ผมคำนวณมา เป็นสูตรคำนวณ ไว้ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วผม
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ที่เราออกมาใช้ก็ได้ผลครับ
อ๋อคือว่าเห็นว่า
เอาเริ่มเลยครับ
ค่ะ
ครับเอาเริ่มเลยนะครับ3ตัวบนครับผม
ค่ะค่ะอาจารย์
3ตัวบน508
สามตัวบน508
079
079
087
067
087ครับ087
087
ไม่ใช่067ครับ087ครับผม
อ๋อ087นะคะโอ้ยแอดเนาะ
สามหาง
0667 ไม่มีเนาะ แอดก็ชอบเพี้ยนอยู่บ่อยเลย ค่ะมี3ชุดนะคะอาจารย์
มีสามชุดครับ ชุดบนครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือชุดบนเนาะ
จับตัวจับคู่สองตัวครับผม
จับคู่2ตัวค่ะอาจารย์
03
03
05
05อ๋อ
06
06
08
0อะไรนะคะ
08ครับผม
08อ๋อ08จะมาอีกบ่อาจารย์
ครับมาอีกครับ60
60
68
68
69
69
96
96อ๋อตัวกลับด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ70
70
79
79
50
79 50
ครับ40 40เขียนหรือยังครับ
ยังค่ะ
40นะครับตัวนี้
4004เนาะ
ครับ
ค่ะ มีแค่นี้นะคะอาจารย์
62หางครับผมทั้งหมด
12หาง ค่ะ ใน4 8 12มี03 05 06 08 60 68 69 96 70 79 50 40นะคะอาจารย์
จับถูกช่องครับ
ค่ะ คือสูตรนี้เดินดีนะคะอาจารย์
กับสูตรนี้ ซึ่งงวดแรกที่ปล่อยออกไปแล้วก็เข้าตรงๆครับไม่ต้องกลับคือถ้าเป็นตัวกลับสูตรจะบอกมาในตัวว่าเป็นกลับงั้น9669นี่แหละครับ
อ๋อ คือตัวไหนที่มาตัวกลับก็สูตรก็จะบอกมาเลยเนาะ
ใช่อย่าง05ก็มี50อย่าง06นี่ก็มี60
ค่ะอาจารย์
เป็นตัวกลับครับ
ใช่ค่ะ
แต่สูตรเขาจะบอกมาแบบนั้นครับคือเขาจะกลับไปในตัว
อ๋อ
แต่สูตรนี้คือมาตรงๆ
อ๋อ
คือถ้ากลับมันจะกลับในตัวครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ สูตรนี้มาแบบตรงๆเนาะ
กลับสูตรนี้มาแบบตรงๆเพราะว่า
ค่ะอาจารย์
เป็นสูตรเลขล็อกที่ว่า ตรงแล้วก็เดิน สูตรนี้ถ้ามันเข้ามันจะเข้าประมาณ เข้าทั้งปีครับผม
โอ้
ไม่มีหลุด
เข้าทั้งปีเลยบ่อาจารย์
ใช่งวดสูตรนี้ เป็นสูตรเลขล็อกถ้ามันเข้าในปี 66นี่ก็ฟันธงได้เลยว่า
อ๋อสูตรเลข
เข้าทั้งปีครับผม
ค่ะค่ะดีเลยค่ะอาจารย์เพราะว่า FC ก็ชอบเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เน้นตัวเลขให้ FC หน่อยค่ะว่างวดนี้มีตัวไหนเน้นบ้างคะ
เน้น50
เน้น50เนาะเดี๋ยววงกลมให้ FC เลย ค่ะ
40
50 40
60
60
03
03
กับ05ที่น่าเล่นครับตัวเก่าครับผม
อ๋อ05ก็น่าเล่นเนาะ เออ 05ก็มาบ่อยจังเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับงวดนี้ <coughs> บนล่างติดศูนย์ไว้ไม่มีผิดหวังครับผมงวดนี้ศูนย์มาแรงครับผม
อ๋อ อ๋อถ้าวิ่งก็วิ่งศูนย์เลยใช่ไหมคะอาจารย์
วิ่งศูนย์บนล่างตัวเดียวครับ
อ๋อวิ่งศูนย์บนล่างตัวเดียวเนาะ
ครับ
วิ่งบนล่าง
เลขงวดนี้ถ้าติด
อืม
ศูนย์ถ้าใครซื้อติดศูนย์มาวันนี้จะมีโชคทุกคนนะครับผม
ศูนย์เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ศูนย์เดียวบนล่าง ผมว่าเลขงวดนี้น่าจะมาเลขเก่านะเพราะว่า508ที่ออกไปเลขล่างหนึ่งงวดนี้น่าจะมาบน
อ๋อค่ะอาจารย์
เพราะว่าตอนนี้คืนวันเสาร์นะผมฝันว่า มีรถกระบะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งขับรถแล้วก็แกไม่ยอมเลี้ยวหนีไปชนกับกำแพงเหล็ก
อ๋อ
ตกลงคลอง
ค่ะ
ตาย ตกลงคลองก็ เสียชีวิตก็คือตาย
อ๋อตายก็ต้องมีเลขศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
ออกใช่เพราะว่ามีเลขศูนย์เขาขับรถกระบะ
ค่ะ อ๋อ
มาทีนี้รถกระบะชนกับกำแพงเหล็กทีนี้มันเลข
อ๋อ
มันจะตรงกับไอ้โซเชียลที่ว่าไอ้คนภาคตะวันออกที่ว่า ไอ้ชน เหล็กขวางกั้นรถไฟที่มันออกข่าวมา2 วันก่อน
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ทะเบียนรถก็ตรงกันด้วยกับเลขที่ผมให้3ตัวบนนี่แหละครับ
อ๋อแล้วเลขทะเบียนรถที่ว่าในฝันล่ะคะอาจารย์
นั่นแหละเลขทะเบียนในฝันนะ508ครับผม
อ๋อเลขทะเบียน508เราก็เน้น508เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เพราะว่าเล
อืม
ข คนที่เสียชีวิตจริงๆในโซเชียลนะคือ508
อ๋อ
แต่ตรงกันกับความฝัน
ตรงกับ
ผมที่ ยังเปลี่ยนแปลงว่าทำไมตีฝันเห็นว่า คนขับรถชนกำแพงแล้วก็
ค่ะ
เหล็ก ราวกั้นที่เขากั้นขวางทางไว้เขาไปชนเขาไม่ยอมเลี้ยวเขาไปชนทีนี้เลยตกลงคลองเสียชีวิต
ค่ะอาจารย์ ได้ตัวเดียวกันเนาะกับความฝันเนาะ
เป็นเด็ก เป็นลูกชายเด็กหนุ่มเป็นคนหนุ่ม
อื
ยังไม่ทันมีศพคนหนุ่มและในโซเชียลก็
ม อ๋อ
เป็นหนุ่มจริงๆด้วยไปตรงกันกับเลขทะเบียนรถเขาพอดีเลย
ค่ะค่ะอาจารย์ดีเลยเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> จะได้ลุ้นกันนะ
ผมว่าโอ้ เลขนี้น่าจะมาตัวเก่า ศูนย์น่าจะมาเหมือนเดิม
อืม โอ้ยค่ะค่ะอาจารย์ศูนย์มาเกือบทั้งปีเลยเนาะอาจารย์เนาะศูนย์เนาะปีนี้นะ
ครับ ศูนย์มาทั้งปีครับผมปีนี้
ค่ะ เพราะว่า
ตอนนี้ เลขที่ก็ออกวันพระจะต้องมีศูนย์กับผมติดศูนย์
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ งวดนี้มั่นใจในสูตรไหมคะอาจารย์
มั่นใจ100%ครับไม่มีหลุดครับผมสูตรนี้ไม่มีหลุด
อ๋องวด อ๋อสูตรนี้ไม่มีหลุดเนาะ ค่ะค่ะเดี๋ยวแอดจะรีบนำเสนอ FC ค่ะ
ถ้าไม่บน แต่ถ้าไม่บนคงว่ามีมากนั่นมาแน่นอน 100% เลยครับผมฟันตรงได้ประมาณ
อ๋อ
100%
ค่ะค่ะอาจารย์
ผมงวดที่ผ่านมาก็เข้า05ตรงๆโดยไม่ต้องกลับ
อ๋อ ค่ะค่ะอาจารย์ถ้าเดินดี FC ก็ชอบนั่นแหละอาจารย์เนาะ แอดก็ชอบค่ะ
ครับ
อยากจะโชคดีนั่นแหละแต่ว่าเวลาซื้อก็ไปเลือกซื้อตัวที่ไม่ถูกค่ะอาจารย์ <laughs> ก็เลยไม่โชคดีค่ะ
ก็ ธรรมดาต้องย้อน ครับแข่งดวงแข่งได้แต่งวาสนาก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับผม
ใช่ค่ะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะก็สุดท้ายนี้ให้อาจารย์อวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ในตอนให้ FC ทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ให้ทุกคนมีโชคมีลาภใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ ถูกหวยที่บอกงวดนี้นะครับจริงๆเลยทุกคนรวมทั้งแอดมินด้วยครับผม
ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆอีกนะคะอาจารย์
ครับผมไม่ผิดหวังครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ